เบิ่งความหนาของหิมะพี่น้อง สวยค่ะ สวยขาวสวยมากค่ะ แทนแทนแซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้า ข้างหลังยายติ๋มหิมะงามงาม หิมะตกทั้งคืนเลยนะคะ เมื่อคืนนี้กลางเว็นก็ตกปรอยๆจ้า ตอนนี้หยุดแล้วแล้วก็แดดออกแล้วจ้า งามงามเดี๋ยวยายติ๋มพาไปย่างเบิ่งความสวยความงามของหิมะเด้อจ้า ตามมาเลยค่ะ หิมะกำลังตกพี่น้อง ตกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะคะ เห็นบ่จ้า ทูเสียงลมหรือเสียงหิมะ <laughs> อื้อหือกำลังตกแฮงพี่น้อง ว้าว เหลียวเห็นบ่น้อนี่จ้ากำลังตก มันตกเป็นเม็ดๆไหมพี่น้อง คือเม็ดอัน อัน คืออันหิมะ โอ้ อันมะเห็บไหมพี่น้อง มืดเข้ามาแล้วนะคะ <laughs> อิ๊วอ่ะตกลงมาตกลงมา อืม ตกลงมาแล้วก็ตกลงมา เห็นบ่จ้า นี่มันตกลงมา มันสิเป็นเม็ดจังสิพี่น้อง เห็นบ่จ้า เย็นซะไม่มี <laughs> ไปจ้าเดี๋ยวยายติ๋มสิพาพี่น้องไป ชมชมความสวยความงามของหิมะกันนะคะ เดินแถวบริเวณบ้านนี้ก่อนค่ะ สวยงามนะจ้า ไม่อยากจะเดินเลยนะคะเป็นรอย วันนี้แดดออกค่ะ โอ้โหมองไปทางไหนก็สวยหมดเลยนะคะ หิมะหนาหนาพี่น้อง Icicle พี่น้องจ๋า
น้ำแข็งหยด
มันเป็นน้ำแข็งหยดเลยค่ะ
หยดย้อย
ดูสิคะ ปีนี้มีเส้นเดียวนะคะ หลายปีก่อนมีสามสี่เส้น <laughs> โอ้ Icicle น้ำแข็งเป็นแท่งแล้วเนาะบ้านยายติ๋มก็ได้ หนาวไม่หนาวลองดูพี่น้องเอ๋ย
น้ำแข็งเขาเรียกน้ำแข็งย้อยเหรอ
น้ำแข็งย้อย <laughs> ไปเดินเล่นจ้าพี่น้องจ๋า
ดูหลังนี้ขาวด้วยอะติ๋ม
สวยนะตรงนู้นนะถ่ายรูปอะ เมื่อวานเราก็ถ่ายรูปตรงนั้นแหละ มองไปทางไหนก็ขาวหมดเลยจ้า สวย งามงามพี่น้องเอ้ยจะเป็นงามคักงามแน่ แบบนี้สวยแต่พอมันละลายใกล้จะหมดแล้วมันไม่สวยมันจะดำ <laughs> ตอนนี้มันก็จะขาว หิมะค่ะไม่ใช่มัน <laughs> อิ้วอันนี้ก็ว่าสอย
เที่ยวนี้ เที่ยวนี้มันไม่ปุยไงมันก็เลย เป็นลื่น
มันก็มีปุยบ้างแล้วก็เป็นเม็ดบ้างเรานั่งมองในครัวโอ้ยแบบหืม
ปุยอะไรปุ๋ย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 หมัก
ปุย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  <laughs>
เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็มามั่วไปหมดอย่างเงี้ย
อืมใช่ ตกเป็นปุยก็มีตกเป็นเม็ดก็มีนะวันนี้
องศาเราบนไม่รู้เป็นตรงไหน
สวยมองไปทางไหนก็สวยค่ะ หมู่บ้านนี้ก็สวย คนละหมู่บ้านกับเมื่อวานนะคะ อันนี้น่ะ ไม่ตกลงมาอีกเหรอหิมะ ออกจากบ้านแล้วเนี่ย งามพี่น้องเออจะเป็นงามอ่อนซอน อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน พี่น้อง เบิ่งในงามงามบรรยากาศสวยงามมีแต่หิมะขาวๆ
งามเนาะ
งาม
คนก็งาม
งามคนไทยก็งาม
โอ้ยบ่งามแล้วหมดสิทธิ์แล้ว
ต้นไม้ก็งาม
เออก็ ใส่ต้นไม้ก็งาม
เอาเพิ่นน้ำแน่
ต้นไม้ก็งามวรัทธา นานมีเบลด้วย ไปไปเดินเดิน คู่แฝด พี่คือบ่ขึ้นไปบนเขา มันจะหลาย เพียงคอพี่เลยเหรอมั้ง
หลายงามแขก ไอ้แขกได้งามเลยล่ะวิดีโอนะแต่พี่ว่าได้งามเพราะว่าพี่ว่ากล้าขับรถขึ้นไปไง
จ้ะ โอ้ยอย่าไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะประกับบ่ได้เจ้านั้น
โอ้ดูสามแยก พี่ยาน
<laughs> แขกมันเก่ง พี่ก็สิได้ จอดรถเข้าเอิ้นหมู่แล้วไปหับ
แขกมันเก่งมันหลอกเก่งไง <laughs> หลอกเก่งไง
แน่ จุจุ
ถ่ายรูปได้ตัวเล็กมาก ไม่เห็นของจริงนะลูก้สาวหลาท่าม่วนอ่ะ
แน่ โอ ย นั่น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  เอาเอามีคนเดินมา จังสี่ละพี่น้องเอ้ย ฝรั่ง ที่นี่เขาปิดล็อกดาวน์ ไปใส่มาใส่บ่ได้แต่แค่ออกมาย่าง นั่นติดชิดกันไปหรือเปล่าน่ะสองเท่าน่ะ ฮะ ตำรวจจับนะ
สวย
สวยงามสวยงามแต่ว่าเย็นขนาดเลย มีแดดอยู่เด้ล่ะ แมน
เที่ยงนะไม่ใช่มาจากเทโก้นะน้ำขนมจีนน้ำข้าวปุ้น
น้ำกระปุ้น
Ice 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 Baby
ร้องเพลงติ คืออยู่ดอก
Ice Ice Baby สำเนียงเพิ่นบ่ได้นะ <laughs> เบิ่งแหน่ทายเอาตะเวนตกพุ่นคืองามแท้
งาม มันสิแนมเห็นติพี่มันก็เป็นแสง
โอ้ตะวันด้วยลง
ตะวันจะลับฟ้าแล้ว เขียนอะไรน่ะ พี่ติ๋มเหรอ
เขียนย้อมยอมเนาะที่เขาหกร้อยไร่หุ่นไปเขียนจ๊อกอยู่ เนี่ย เขียนตัวใหญ่ๆสิเนี่ย เนี่ย พ่อแม่พี่น้องจะได้แนมเห็น ว้า เห็นไหม
เออ
เห็นไหมล่ะขีดเส้นใต้ให้ด้วย
ไปเหยียบนะอ๋อไปเหียียบของเรา
ด เนี่ยขีดเส้นใต้ให้ด้วย
มาดูนี่ ไว้ก่อนนี่เล็กมาดูของเรานี่
สวยนะติม
อืม เผื่อจะเอาวันไหนไง
ไหน
เขียนยอมขนาดเลย ประหยัดจังเลย เนาะ
สวย
เขียนประหยัดประหยัดพี่ติ๋มเอ้ยพี่ดี อย่างน่ะเกสร
เกสร
อ๋อ
ขนาดไม่ใช่ชื่อตัวเองเขียนถูกปะเนี่ย
เกสรดอกไม้
no ตัว E นะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
O
ตัว E
S O R N
เพิ่นไปใส่ A บ่
no
ถือบ่น่ะ
บ่ถือ
E ติ ก็เปลี่ยนเป็น E บ่ ลบลบลบ
อ่ะลบลบ
ไม่เอานะลบลบลบมันไม่
แล้วเป็นอะไรเป็น
ขีดไอ้นี่ขึ้นไปแล้วก็เป็นตัว E เลยนะ
เป็นอีเหรอมามามา
นั่น เพราะปันว่าหนูไปเรียนเนาะไปเรียนหนวดอัน
ขีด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 บนขีดล่างก็เป็น E
เรียนหรือสอบเนาะ
ขีดกลาง
จำทาบ่ได้เนาะลบลบลบกูหัวว่าซั่น หนวดไปหนวดมาลบ ลบในตัวคู่นั่นนะ
สวยไหม ยาวไปเนาะมันได้ไม่หมด
อืม
อะไร มันลบแบบนี้ไม่ได้นะมันว่า
ยาวไป ภาษาไทยด้วยไหม
มันไม่ใช่เขียนหนังสือมัน
N R O S E K เคซอน
มิสซิสฮาริสัน เอาไปเขียนไป
อ่าบรรจงบรรจง
บรรจง เป็นบรรทัด ถิม ใส่กากบาทด้วย คือบอกเขียนให้คนครอบครัว
มันแขนมันสั้นมันมาไอ้นั้นไม่ได้อยู่ข้างบนสระอิ
เอาบันไดไหม
ทีม
ทีมเห็นไหม หรือว่าจะเอาไอ้ตัวเลขคู่อยู่ข้างบน มันเครื่องหมายบวกมันแขนมันสั้นเอาไม่ถึง
<laughs> เครื่องหมายบวกข้างบนแขนสั้นนะไม่ถึง
เอาก็ลองนะ
แต่เราแต่เราเขียนเนาะ
คนไทย
ทีมสองพันหนึ่ง ปีนะคะ
สวยนะ
อืม
ว้าว